ไม่อยากที่จะดำเนินการผิดกฎหมายเลยนะครับไม่อยากที่จะ จับกุมทุกท่านนะครับขอให้ทุกคนสวมหน้ากากอนามัยนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลที่ท่านรักนะครับ ในทางผู้บังคับบัญชาเองก็ มอบหมายให้ผมนะครับ มา พบปะพี่น้อง ศูนย์รวมนะครับในตลาดตำบลคนเราที่มันช่วยกันจริงๆนะถ้าไม่มีโรคเนี่ยพวกเราไม่ทำกันนะแต่พวกเรากลัวกันนะผมก็ ทุกคนพ่อค้าแม่ค้าก็กลัวผมก็กลัวนะครับแต่เนื่องด้วยหน้าที่นะครับที่ต้องมา ให้ความรู้หรือ มาควบคุมนะครับป้องกัน หยุดการแพร่เชื้อนะครับใช้บริการเองนะครับตัวผู้มาใช้บริการเองนะครับ ขอให้ช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าที่ตำรวจนะครับตรงไหนที่มีการห้ามเปิดชัดห้ามเปิดสถานบริการนะครับห้ามเปิดสถานบริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านคาราโอเกะอาบอบนวดหรือร้านร้องเพลงอะไรก็ตามนะครับภูธรหนองหญ้าปล้องนะครับเดี๋ยวผมและทีมงานเนี่ย จะออกไประงับให้นะครับออกไประงับเหตุให้เพื่อเป็นการ หยุดเชื้อนะครับเพื่อเป็นการหยุดเชื้อเพื่อชาติเดี๋ยวผมจะอ่านข้อกำหนดนะครับข้อกำหนด ในบางเรื่องที่พอจะเกี่ยวกับ ผู้มาจับจ่ายซื้อของนะครับหรือ หรือทาง วันนี้นะครับเป็นประกาศนะครับตามการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยก็ห้ามข้อหนึ่งเลยนะครับห้ามการดำเนินการหรือจัดกิจกรรม ที่มีการเสี่ยงต่อโรคนะครับ เอางี้ข้อหนึ่งเลย โรงเรียนพูดง่ายๆภาษาบ้านเราสถานศึกษาคือโรงเรียนนี่แหละนะครับ เขาห้ามจัดการเรียน การสอนการสอนโรคเพราะฉะนั้น เราว่าไม่เคยเห็นอยู่นี่นะครับว่า เรียนที่บ้านก็เหมือนกับไปโรงเรียนนะครับ ทุกวันนี้เรียนสังคมออนไลน์ตามที่ อ่า โรงเรียนนะครับกำหนดว่าจะเรียนกันด้วยวิธีการอย่างไรนะครับ นี่คือข้อห้ามข้อแรกหากทางโรงเรียนใดหรือผู้อำนวยการนะครับที่ท่านพบเห็นพ่อแม่ ผมจะเข้าไปพูดคุยกับสถาน ศึกษาเองนะครับแต่ละโรงเรียนเองนะครับเพื่อกลุ่มทำกิจกรรมการรวมกลุ่มทำกิจกรรมเนี่ย มากกว่าห้าสิบคนขึ้นไปนะครับกิจกรรมต่างๆเนี่ยเป็นไปได้ให้งดเลยนะครับเป็นไปได้ให้งดเลยนะครับ เพื่อเป็นการหยุดเชื้อนะครับเป็นการหยุดเชื้อ ผับบาร์คาราโอเกะนะครับ จำนวนมากเพื่อเป็นการหยุดเชื้อ ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ สถานีตำรวจภูธรหนองหญ้าปล้องได้นะครับ เป็นการช่วยลูกหลานเราไปด้วยในตัวนะครับก็ได้หยุดหยุดดื่มสุรา ไปด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัย ทีนี้มาดู